สนับสนุนรายการโดย บี วัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี ดอกและผลดกเกินห้ามใจ เมื่อใช้สารสกัดอินทรีย์นิวเคพลัส
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยกับดิฉันสิริพรประสิทธิ์เสริฐค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษจริงๆค่ะ ที่คุณหมอนะคะนายแพทย์ณัฐีรื่นกลิ่นค่ะ ผู้ชำนาญการแผนกสูตินารีเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ จะมาพูดคุยในส่วนของโรคภายในผู้หญิงที่เป็นปัญหาสำคัญที่สุดสำหรับผู้หญิง แล้วก็วิธีแก้หรือว่าวิธีรักษาวิธีดูแลอย่างไรนะคะ ที่จะให้ภายในของผู้หญิงไม่เกิดปัญหาค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณหมอณัฐีรื่นกลิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ในฐานะที่ต้องบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนะ
ครับ
ในแผนกสูตินารีเวชค่ะ
<chuckles>
ปัจจุบันทำงานมากี่ปีแล้วคะคุณหมอ
ยี่สิบบวกบวกครับ
ยี่สิบบวกนะคะ ก็หมายความว่าคุณหมอ
<chuckles> บวกบวก <chuckles>
ถ้าระดับนี้เขาเรียกว่าเป็นอาจารย์หมอถูกต้องไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ครับได้
ได้นะคะ ค่ะ
<chuckles> ยังไม่อยากแก่
คุณหมอ ตลงตนค่ะค่ะ ก็คือนี่คือสิ่งที่
<chuckles>
มีประสบการณ์มาโดยตรง อยากให้เล่านิดนึงเคสของเจนดีกว่า ก่อนที่จะมีการผ่าตัดมดลูกเจนปวดท้องมาก ปวดตั้งแต่อายุ สิบหก ปีจนกระทั่งประมาณ สามสิบเอ็ด ย่าง สิบสอง ต้องผ่าตัด มันเกิดอะไรขึ้นคะ เราเป็นเด็กคนหนึ่ง แต่ทำไมอาการปวดท้องถึงรุนแรงมากคะคุณหมอ
ครับอ่า โรคสตรีเนี่ยเป็นเป็นโรคที่คาดหวังอะไรกับ
ค่ะ
ตัวเราเองยากด้วย
ค่ะ
เพราะเราไม่ทราบว่าอาการปวดท้องจะเป็นอาการปวดท้องทั่วไป
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าเป็นอาการจากโรคกระเพาะใช่ไหมก็ปวดท้องทั่วไป
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
จากระบบภายในสตรี ซึ่งมีฮอร์โมนอ่าควบคุมเราอยู่นะครับ
ค่ะ ตอนนั้นหนูอายุ สิบหก แต่เวลาปวดปวดเฉพาะช่วงที่มีประจำเดือน
อืม
อ่า ทำไมถึงต้องปวดตั้งแต่เด็กคะ ทำไมไม่ไม่เจอภาวะที่อายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบเอ็ด
คือ อ่าสตรีเรานะฮะวัยเจริญพันธุ์เนี่ยก็คือเดี๋ยวนี้นะฮะสมัยนี้เริ่มตั้งแต่อายุสิบสองแล้ว
ค่ะ ค่ะ สิบ สิบถึงสิบสองไหมคะบางคนสิบเอ็ด
สิบก็มีแล้วนะสิบนี่ตั้งครรภ์แล้วฮะ
อ๋อ ค่ะ บางคนมีมีลูกแล้วนะค่ะค่ะ
ครับแต่สมัย
ค่ะ
คุณเจนี่
อ่า
สิบหกใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็ตอนตอนนั้นเริ่มปวดท้องค่ะ แต่ตอนมีเมนจริงๆ
ครับ
น่าจะสิบเอ็ดค่ะ เร็วไปนิดนึง
ครับ อาการพวกนี้
ค่ะ
ก็มดลูกอ่ะจะบีบจะบีบ
ค่ะ
ให้ให้มีการเกิดอาการเจ็บปวด
เกิดอาการเจ็บ
บริเวณท้องน้อย
ค่ะ เจ็บปวดเพราะว่าเกิดจากอะไรคะ เพราะเรายังเด็กไม่น่าจะคิดมาก ไม่น่าจะเกิดภาวะเครียด
ก็คือการมีประจำเดือนเนี่ยมันเป็นภาวะของการอ่าซึ่งไข่เราที่ไปรอ
ค่ะ ค่ะ
เชื้ออสุจิจากผู้ชายเนี่ย
อืม
มันพลาดหวังแล้วนะฮะมันเลยมาแล้วก็มีการร่างกายต้องขับของเสียออกจากร่างกายตัวนั้น
อืม อืม ค่ะ
ครับ
แล้วทำไมต้องปวดด้วยไม่น่าจะปวด
ปวดเพราะว่ามีการบีบเกร็งของภาวะทางมดลูก
ค่ะ อาการอาการบีบเกร็งนี่เกิดจากอ่าเราเครียดหรือว่ายังไงคะ หรือว่าไม่เป็นผลเลยเรื่องเครียด
ความเครียดเป็นส่วนหนึ่งครับในการ
แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับแต่หาธรรมชาติของภายในเราเป็นอะไรอ่ะเป็น
พังผืดไหมคะ
พังผืดไม่ใช่
มีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะค่ะ
ไม่ใช่ครับคืออันนี้พูดถึงทั่วๆไปของ
อ่าค่ะ
การมีประจำเดือน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีอาการปวดทุกคนหรืออาจจะร้อยละสิบอะฮะอาจจะไม่มีบางคนก็ไม่มีนะครับ
อ๋อ เป็นอาการปกตินะคุณผู้ชมหลายคนหลายคนบอกว่า เอ๊ะทำไมต้องปวดท้องเวลามีประจำเดือนเป็นอาการปกติของผู้หญิง
ใช่ครับ
แต่คนไหนที่ท้องน้อยบีบบีบรัดตัวมาก
ก็จะปวดมาก
ประมาณนี้ไหมคะ ก็จะปวดมาก
ใช่ครับ
โอ้ตรงนี้ก็ถือถือว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วปวดเรื้อรังนะคะทำไมถึงทำไมถึงไม่หายหรือว่าวิธีการไปออกกำลังกายว่ายน้ำช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ครับแต่ถ้าเราอ่าก็จะกลับมาปวดได้อีก
ก็ก็คือปกติ
ใช่ครับ
เพราะงั้นคุณหมอเราต้องทานยาตลอดสิ โดยเฉพาะเป็นเป็นเวลาเวลามีเมนเนี่ย
ก็ ถ้ามีประจำเดือนสามวันก็อาจจะต้องทานทั้งสามวัน
ค่ะ แล้วไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเหรอคะถ้าถ้าถ้า
มันเป็นก็เหมือนเราทานยาแก้ปวดทั่วไปอะครับแต่อันนี้มันเป็นเป็นยาแก้ปวดท้องน้อยนะครับพวกนี้
ทานยาต่อเนื่อง อืมค่ะ ค่ะค่ะก็ก็คือช่วยช่วยคลายให้ดีขึ้น
ใช่แล้วบางคนนี่จะมีอาการอื่นที่ร่วมอย่างคลื่นไส้อาเจียนตามมาแล้วก็มีไมเกรน
อื ม อืมค่ะ
นะครับ
นี่คืออาการร่วมด้วยเป็นเพราะอะไร
ร่วมหา
คะ
side effect ตามมา
อ๋อ มีผลเอฟเฟกต์มีผลข้างเคียงนั่นเอง
ครับ
ก็คือทั้งระบบรวนไปหมดเลย
ใช่ครับ
มีทางแก้ไหมคะคุณหมอลำบากเหลือเกินเป็นผู้หญิงเนี่ย
ก็มีทางแก้บางทีสามีหรือแฟนอาจจะต้องอยู่ห่างๆในช่วงที่เรามีประจำเดือนมีความเครียด เจ็บ
<laughs> อ๋อ
หงุดหงิดง่ายฮะทางแก้นี่ก็มีหลายๆอย่างเกี่ยวกับระบบภายในของเราต้องมีการเขาเรียกอะไรนะสร้างสมดุลฮอร์โมน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ที่ดีขึ้น
ยังไงคะสร้างสมดุลฮอร์โมนเนี่ย เรามีต้องต้องต้องทานยาต้องทานวิตามินต้องทาน
คนจะมีพวกวิตามินนะครับส่วนยายาเราก็จะไม่แนะนำเพราะว่าเป็นยานั้นเป็นการแก้ปัญหาในระยะสุดท้ายแล้วคืออาการปวด
ค่ะ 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 ก็ อ่าขออย่างหนึ่งนะคะ คืออย่างหนึ่งที่ที่ที่เจนเจอด้วยตัวเองก็คือเคยทานพอนสแตนนะคะ ครั้งละสองเม็ดเอาไม่อยู่ครั้งละสี่เม็ด
สี่เม็ด
ค่ะวันหนึ่งทานสิบสองเม็ดเพราะว่ามันปวดนะคะคุณหมอตอนนั้นปวดจนเกินขนาดจนกระทั่งแม่บอกว่าเป็นโรคอะไรเนี่ย
มันเกิน
ก็ไปไปเช็คที่โรงพยาบาลรามานั่นแหละค่ะสมัยก่อนก็ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าการเดินทางของของเลือดเนี่ยผิดปกติ
อืม
เพราะว่ามันมีเยื่อ อะไรนะค่ะเยื่อมาบังก็เลยทำให้ปวดหนัก
มาบัง ไม่ให้มันไม่สะดวกในการ
ในการไหลเวียนของ
เคลื่อนตัวไหลเวียนออกมา
ค่ะ ตรงนี้ ถูกต้องไหมคะที่ที่หนูหนูพูด
ครับก็อาจจะต้องมีการ ตรวจระบบภายในหรือ ตรวจภายในนี่
ก็คือเหมือนกับว่าจำเป็นต้องรักษาไหมคะถ้าถ้าถึงขั้นนี้
ต้องต้องไปหาสูตินารีเวชใช่ครับ
ต้องไปหาคุณ ต้องไปหานะคุณหมออย่างคนไหนที่เป็นเหมือนกับเจนอย่าปล่อยปละละเลยนะเพราะว่า
ครับอาการปวดท้องเล็กๆน้อยๆบางที
ค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุใหญ่ในในอนาคตนะ
คำว่าปวดท้องน้อยๆเป็นสาเหตุใหญ่ในอนาคตอาทินำไปเป็นโรคอะไรได้บ้างคะ
อนาอนาคตนี่ไม่ใช่ถึงอนาคตระยะยาวนะครับระยะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนี่ก็ควรควรจะพบ
ระยะสั้น พบคุณหมอ
หมอแล้วใช่ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าใครปวดท้องเขาเรียกว่าสามเดือนติดต่อกันไปพบคุณหมอดีกว่า
ใช่ครับ
มีทางแก้ใช่ไหมคะ
ครับบางคน คิดว่าเป็นอะไรอะ ท้องอืดธรรมดากดลงไปแล้วก็ปวดอะไรเงี้ยว่าไปซื้อยามาทานเองจากร้านขายยา
ค่ะ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกรดไหลย้อนเหรอคะ
มันไม่ตรงโรคใช่ครับกรดไหลย้อนก็มีอาการนี้คล้ายกันนะครับแต่แต่มันจะคนละจุดกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ อ๋อภายในผู้หญิงเนี่ยอย่าคิดว่าเราปวดท้องเฉพาะเป็นโรคภายในผู้หญิงนะคะอาจจะมีกรดไหลย้อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่บางคนคิดว่าน้ำหนักตัวขึ้นก็เลยปล่อยเป็นเรื่องธรรมดาไปเดี๋ยวมันก็หายไป
อืมอาการอ่าตัวบวมหรือว่าอ้วนมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหรอคะ
ใช่ครับอ้วนส่วนไทยเราผมก็นั่งสังเกตอยู่นะครับ
ค่ะ
ตามป้ายรถเมล์ผมก็มีเวลาว่างเยอะไปดู ผู้หญิงไทยนะครับตอนนี้เอาผู้หญิงก่อนเพราะเรื่องผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันผมผมนับสิบคนเนี่ย น้ำหนักเกินเฉลี่ยคือเอวเกินนะฮะดูจากสายตา น่าจะสัก
<laughs> คุณ
หกถึงเจ็ดคน
หกสิบคนหกถึงเจ็ดนี่เกินครึ่งนะคุณหมอก็คือ
ที่เอวบางร่างน้อยที่อยู่ในสายตาผมนี่ก็ประมาณสามคน
ก็นั่นหมายความว่าโรคอ้วนเริ่มเข้าหาเข้ามาหาผู้หญิงโดยที่ผู้หญิงไม่ทราบล่วงหน้าว่ามันมาจาก
มันใช่แล้วมันเป็นสภาวะอันตรายของคนไทยนะครับไม่ว่าผู้ชายผู้หญิง
สาเหตุอะไร ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาเจาะปัญหาเรื่องโรคอ้วนเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างเกี่ยวกับภายในผู้หญิงด้วยหรือเปล่าพบกันช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามรายการข่าวเด่นวันนี้ รายงานข่าวแจ้งว่าขณะนี้มีผู้ป่วยโรคนี้ทั่วโลกกว่า สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านคน และจะเพิ่มเป็น ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านคนในอีก สิบเจ็ด ปีข้างหน้า โดยร้อยละ แปดสิบ อยู่ในประเทศด้อยพัฒนาและประเทศกำลังพัฒนา ในส่วนของไทย ผลการสำรวจสุขภาพคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปทั่วประเทศ ครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พบว่า คนไทยป่วยเป็นโรคเบาหวานกว่า สามล้านห้าแสนราย มีมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนราย ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคเบาหวาน ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงถึง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทต่อปี ส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากโรคเบาหวานเฉลี่ยปีละเกือบ แปดพัน ราย แนวโน้มพบในเด็กมากขึ้น เนื่องจากขณะนี้เด็กไทยเผชิญความอ้วนและกินหวานมากขึ้น หากไม่มีการป้องกันควบคุมโรคที่ดีพอคาดในอีก แปด ปีข้างหน้า ไทยจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นถึง สี่ล้านเจ็ดแสนราย ฟังดูแล้วก็น่าใจหาย อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
New เค ซี Life สินค้าดีมีทีวีช่วย New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ที่สองของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ เรากำลังพูดคุยอยู่กับนายแพทย์ณัฐีรื่นกลิ่นนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินรีเวชเมื่อกี้คุยกันคร่าวๆแล้วในส่วนของโรคอ้วน กับ เรื่องมดลูกผู้หญิงเกี่ยวโยงกันด้วยเหรอคะภายในผู้หญิงกับโรคอ้วนนี่ฉันว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะคุณหมอ
มีครับงั้นผมไม่เสียเวลาไป
ไปไปนั่งเนอะนั่งนับนะคะสิบคนอ้วนหกถึงเจ็ด
นั่งดู <laughs> ใช่ครับ
มันมันฮอร์โมนมันผิดปกติอะไรยังไงคะ
คือความอ้วนตอนนี้
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่า คนไทยเราจริงๆต้องมีสี่อฮะ
ค่ะ ค่ะคือ
ตอนนี้คือหลักๆเลย
ค่ะ
ก็มีอากาศนะครับ
ค่ะ
ออกจากบ้านมาก็ได้รับควันพิษแล้ว
อ่าค่ะ
นะครับอากาศดีๆในบ้านก็ใช่ว่าจะมีนะฮะ
ไม่มีค่ะยิ่งอยู่ใกล้สามียิ่งไม่มีใหญ่
อ๋อ
<laughs> เกี่ยวกันไหมคะ
อันนั้นบรรยากาศไม่ใช่เหรอ
อันนั้นบรรยากาศนะอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่บอนะอนะเออไม่ใช่ไม่ใช่อนะแต่เป็นบออ่าโอเคค่ะอที่สอง
ครับ ครับ เมื่อเราตื่นมาเราหายใจใช่ไหมเราก็เริ่มหิวแล้วฮะ
ฟันพิษอ๋อค่ะ
ก็เป็นอาหารแล้วฮะอ๋อ
อ๋ออาหารโอ้ค่ะ
ครับผม อาหารที่ สังเกตดูว่าอาหารที่เราชอบชอบเนี่ยจะอยู่ตามใต้สะพานลอยครับ ไก่ย่างหมูปิ้ง
ไก่ย่าง หมูปิ้ง
ส้มตำ
อ่าแล้วก็อะไรนะ
อาหาร ที่เขาตักใส่โฟม
ค่ะปลาหมึกย่างไส้กรอกย่างอุ้ยของโปรดของหนู้ทั้งนั้นเลย
ปลาหมึกอะไรนะฮะ โอ ใช่ครับใต้รถไฟฟ้านี่ไส้กรอกที่ผมนั่งอยู่เป็นแถวเลยฮะหอมครับ
อร่อยนะคะ <laughs> หอม
ครับ
ยั่วยวน
ครับ
อ๋อตัวที่สาม
สามอารมณ์ครับอารมณ์
อืมค่ะ
จะเอาอารมณ์ก่อนหรือเอาอารมณ์ก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไล่สี่ตัวแล้วเดี๋ยวไล่ทีละตัวว่ามัน่มีเกี่ยวโยงกันยังไง
ใช อารมณ์ของคนเรา
ค่ะ
เริ่มออกจากบ้านอีกเหมือนกันนะหลังจากได้รับอากาศอาหารแล้วแทนที่จะอิ่มแล้วก็จะอารมณ์ดี
ค่ะ อารมณ์ดี อ่า
พอเข้าไปที่ทำงาน
อารมณ์เสียซะนั่นน่ะ
มองนู่นเห็นคนนู้นคนนี้ไม่ถูกใจไปหมด
เออ <laughs> อากาศเป็นพิษเลย <laughs> อากาศเป็นพิษค่ะ
<laughs> อารมณ์เสีย ออกจากบ้านอยู่ในบ้านอารมณ์ไม่ดีออกมาแทนที่จะล้างกันหายมัน
อ่าค่ะ
กลับบูดเข้าไปเกิดความเครียดสะสมก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดีครับ
อ่าค่ะ ตัวที่สี่
ตัวที่สี่เลิกงานแล้วแทนที่เราจะกลับบ้านเพื่อไปออกกำลังกายครับตัวที่สี่คือออกกำลังกาย
อืม อืมค่ะ
ก็ใช้ข้ออ้างว่าไม่มีเวลาครับไม่มีเวลา
ค่ะ
ทุกคนมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่
ค่ะ
ไม่มีเวลากลับบ้านก็ทานแล้วก็
ค่ะ นอน
นอน
ดูทีวีหนังรักหน่อยค่ะ
ติดทีวีครับทำให้โรคอ้วนตามมา
โอ้โห <laughs> นี่คือปัจจัยสี่อที่มาเป็นโรคอ้วนก่อน
ใช่ครับ
อ่า ค่ะ แล้ว อ
โรคอ้วน
ค่ะ
อตัวไหนดีครับ
อ่า หนูจะถามว่าอตัวไหนที่รุนแรงที่สุด
อ
ถ้าเกิดว่าอากาศเป็นพิษทุกคนเรียกไม่ได้อยู่แล้วกทม
ครับ
อ่า มาอาหารกับอารมณ์เกี่ยวโยงกับภายในมดลูกด้วยเหรอคะ
เกี่ยวครับตัวอาหารเนี่ยเป็นหลักเลยอาหารที่รับรับประทานเนี่ยบางคนบอกทานให้ครบห้าหมู่หกหมู่
ห้าหมู่ ก็ต้องมีหมูนะ คุณหมอ
ครับ
ค่ะ หมูก็คือหมูปิ้งหมูย่างมันก็ต้องมีนะ
ลองลองลอง ลองยกมาสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งเมนูสิฮะครบไหม
ก็หมูหมูใช่ไหมคะหนูชอบหมู
หมูก็มีคาร์โบไฮเดรตโปรตีนสองอย่างนะฮะ
ค่ะ
เกลือแร่อาจจะซ่อนอยู่
อ๋อ ค่ะ นิดหน่อย
ความเค็มซ่อนอยู่เยอะเลย
อืมอืม ค่ะ
นะครับแต่ไม่มีผักและผลไม้หรือว่าต้องไปซื้อ
เพราะ อ๋อ
ฝรั่งทานแล้วก็ซื้อน้ำเอา
อ๋อ ค่ะ น้ำอ่าสมัยนี้ทานได้ไหมคะ น้ำผลไม้ต่างๆ
ทานได้ครับ
ก็มีมีเหมือนกับทานผลไม้ทั่วไปไหมคะ
ตามที่เขาโฆษณาเราก็ต้องต้องเชื่อต้องไว้ใจเพราะเขาผ่าน
ออยป่ะคะ
กระบวนการ <laughs> ผมไม่ได้พูด <laughs> ผ่านกระบวนการมาแต่แต่จริงๆควรจะทานน้ำน้ำเปล่าเนี่ยครับดีที่ไม่เย็นด้วยนะครับ
<laughs> ขอไปค่ะ คุยแทนนะ คุณแทนคุณหมอ น้ำเปล่ามีประโยชน์ที่ปกตินะคะ
ใช่ฮะ
ค่ะ ดิฉันเคยอ่าเวลาไปหาคุณหมอคุณบอกว่า เอ๊ะ กลับมาห้ามทานน้ำเย็น
อือฮึ
แต่เราลืมไปเราไปทานน้ำอุ่น
ครับ
หนักกว่าเดิมอีก
น้ำอุ่นก็โอเคครับ
ก็คือประมาณถึงร้อนนะคะเขาบอกว่า
โอ้ร้อนไม่ค่อยดี
มันทำให้
ครับ
ไอมากขึ้นไหมคะ ถ้าเกิดคนเป็นโรคไอ
ก็ เป็นความสามารถเฉพาะตัวอีก
อืมนะคะนี่เฉพาะตัวอาหาร
เพราะว่า ความร้อนลงไปมากๆเนี่ยมันจะผ่านถ้าเราทานทุกวันนะฮะมันจะผ่านหลอดอาหารกล่องเสียงเราก็อาจจะมีปัญหาได้
แต่คนจีนหนูแย้งอีกแต่คนประเทศจีนทานแต่น้ำร้อนนะคะ
ครับก็ปริมาณที่เป็นเขาเรียกอะไรอะมะเร็งกล่องเสียงหรือหลอดอาหารของเขาสูงครับ
คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมคะ คนไหนที่ดื่มน้ำร้อนมาก มะเร็งที่กล่องเสียงค่ะ ดิฉันงดดื่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะทานโอวัลตินก็ใส่น้ำเย็นผสมแล้วกัน
โอ้โห
ไม่ไอ้พอดีไง ไอ้พอดีว่าชอบทานโอวัลตินทุกเช้าบางครั้งไม่มีเวลาทานข้าวก็ยังไงก็ให้มีสารอาหารหล่อเลี้ยงนิดหน่อย
<laughs> ครับ ก็คือ อย่าให้ร้อนมากนะฮะอะไรที่พอดีพอดีดีกว่า
อืม พอดีพอดีนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็อีกตัวหนึ่งก็คืออารมณ์และก็ออกกำลังกายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคมากที่สุด
อารมณ์
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ อารมณ์เนี่ยเราบังคับไม่ได้คือบางทีเห็นหน้าเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้ายิ้มยิ้ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
จริงๆเขาอารมณ์ขุ่นมัวอยู่ข้างในเราไม่ทราบ
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนภาวะสุดท้ายออกกำลังกายคิดว่าการทำงานบ้านนะครับ
ค่ะ
การวิ่งตามรถเมล์หรือว่า
ช่วยไหมคะ
ขึ้นลงบันได การขึ้นลงบันไดจะดีที่สุด
อืม ค่ะ งั้นก็ตึก INTV ผ่านค่ะ
ครับขั้นละ ศูนย์จุดห้า แคลอรี่
อ๋อ นะคะ เพราะงั้นก็ไม่ต้องตกใจบอสที่นี่บอกว่าให้ทุกคนขึ้นบันไดจะได้ออกกำลังกาย
<laughs> ครับ
ส่วนขาส่วนก้น ก็
อ๋อ คนนี้ไม่แน่ใจ
ก้นนี้ไม่แน่ใจใช่ไหมคะอันนี้หนูเติมเอง
<laughs> ครับ
นะคะ
<laughs>
นี่คือถ้าออกกำลังกายอารมณ์อากาศอาหารพร้อมร่างกายก็สมบูรณ์แน่นอนแต่ถ้าอากาศสีอนี้ไปสู่โรคอ้วน
ใช่ครับ หาคุณเจนลองตัด สี่ตัวนี้เราเราตัดออกเป็นหนึ่ง
หนึ่งก็คือดิฉันตัด
ถ้าไม่ครบ
ตัดอากาศ
โอ้ ตายตั้งแต่ครั้งแรกเลยฮะ
อ้าวทำไมอะคะอากาศเป็น
ก็อากาศมันจำเป็นต้องหายใจตลอด
ก็ก็กรุงเทพมันยังไงมันก็ลำบากนะคุณหมอ
ก็คืออากาศก็ยังยังดีครับ
อากาศ
ยังมีสวนสาธารณะอะไรให้ช่วย
อ๋อให้
หรือไม่ก็รีบไปถึงที่ทำงานเร็ว
ให้ <laughs> ผ่านกระบวนการบนถนนอ่าเอาไม่เป็นไรค่ะอยู่ในรถก็กรองได้แต่ถ้าอยู่ในรถเมล์ก็สูดไปเลยเต็มที่แล้วก็มาปล่อยออก
ๆนะฮะ ใช่ ครับ ครับ
<laughs> นะคะนี่คือส่วนของอากาศก็มีปัญหาทั้งหมด
<laughs> ครับ
จากโรคอ้วนนะคะนี่คือปัญหาภายในผู้หญิงก็เกี่ยวโยงไปถึงโรคอ้วนแต่น่าน่าสังเกตอีกข้อหนึ่งสำหรับเจนเองนะคะการที่เจนปวดท้องเป็นตั้งแต่อายุสิบหกปีถึงสามสิบสองนั่นหมายความว่าคูณสองจนต้องถึงขั้นผ่าตัด
ครับผม
อืมค่ะมันรุนแรงจริงๆแล้วสมควรวางระยะยาวถึงขนาดนี้ไหมคะ
อืม ไม่ ไม่ควรจะให้ยาวถึง สิบหก ปี
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับสิบหก ปี ปวด
ค่ะเรายังเป็นเด็กอ่ะคุณหมอใครๆก็ไม่อยากไปโรงพยาบาล
แล้วได้ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ ช่วงนั้น
อยู่กรุงเทพแล้วค่ะ
อ๋อ
อืมก็เลยอิสระเลยคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านเลยค่ะก็เลย
อืม
ก็แสดงว่าอย่าปล่อยให้ยาวเหมือนเจนใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยยาวมีโอกาสเป็นมะเร็งใช่ไหมคะคุณหมอถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลภายใน
อ่ามีอาจจะมีโรคร้ายอื่น
เนาะเนาะ
นอกจากมะเร็ง
มากกว่ามะเร็งใช่ไหมคะ
ใช่นอกจากมะเร็งก็ได้ อย่างโรคอ้วนเนี่ยฮะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นพวกเบาหวานนะฮะความดันโลหิตสูง
ค่ะ เบาหวานความดันโอ้โห
คือถ้าถ้าสองโรคนี้มา
เรื่องใหญ่
โรคที่ ตามมาอื่นๆอีกอย่างเช่นโรคไตนะครับ
อืมค่ะ
โรค
ตับ
เส้นเลือดตีบในสมอง
อ๋อเส้นเลือดตีบ
ครับ
อุ้ยนี่เรื่องใหญ่นะคะ
ครับ
ก็คือโรคอ้วนนี้มาได้หลายสาเหตุนะคะ เพราะงั้นอยากจะให้คุมเวลากัน เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาลงลึกต่อว่า วิธีการป้องกันโรคอ้วน นอกเหนือจากสีอถ้าควบคุมได้แล้วดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะมีปฏิบัติตัวอย่างไรค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ สถานีโทรทัศน์ INTV ร่วมกับคณะสื่อมวลชน บริษัทพันธมิตรเครือข่ายขายตรง ประกัน และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ จัดโครงการดีๆ ภายใต้ชื่อโครงการ พัฒนาโรงเรียนชนบทครั้งที่หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือโรงเรียนขาดแคลนทุนทรัพย์ที่อยู่ตามชนบทห่างไกล ให้เด็กด้อยโอกาสได้รับโอกาสทางการศึกษา พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยจะลงพื้นที่แห่งแรก ณ โรงเรียนบ้านหนองปล้อง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ขาดแคลนทั้งวัสดุอุปกรณ์ทางการศึกษา รวมถึงระบบสาธารณูปโภคต่างๆจำนวนมาก หากท่านใดมีความประสงค์จะร่วมบริจาคเสื้อผ้า
ค่ะช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ เมื่อสักครู่เราคุยทิ้งในประเด็นที่โรคอ้วนนะคะ ก็ข้อจำกัดความมีโรคมากมายเลยที่แทรกซ้อนเข้ามาแล้วก็อันตรายด้วย แต่ว่าในโรคอ้วนเนี่ยเกี่ยวโยงกับมดลูกถูกต้องไหมคะก็คือภายในผู้หญิงแต่มีอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องอายุกับเรื่องฮอร์โมน
ครับ
เกี่ยวโยงที่จะมีปัญหาเรื่องมดลูกเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับอย่าง
ค่ะ
อ่าอย่างที่
ค่ะ
สถิติที่ของคนเป็นมะเร็งเกี่ยวกับระบบภายในผู้หญิงอย่างเช่นมะเร็งที่มดลูกนะครับ
ค่ะ มะเร็งที่มดลูกค่ะ เป็นเยอะมาก
ก็ จะมีน้ำหนักเป็นตัว
เป็นตัววัดนะคะ
ตัวควบคุมด้วยคือ
ค่ะ
ห้าสิบกิโลขึ้นนะครับผู้หญิงบางคนมาห้าสิบกิโลอาจจะ ไม่อ้วนนะครับก็
ค่ะ
ดูที่ความสูงเป็นหลักประกอบด้วย บาง
ห้าน้ำหนักห้าสิบกิโลมีโอกาสใช่ไหมคะ
ครับคือตัวเลขชี้วัดเขาเขามาตรฐานมาห้าสิบกิโลขึ้นไปใช
โดยมาตรฐานที่มีผลงานในเชิงวิชาการออกมาแล้วมีผลวิจัยเรียบร้อย
่ ครับ ครับ
โอ้โหดิฉันเกือบเฉียดเฉียด <laughs> สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด
เพราะแต่นางงามเดี๋ยวนี้เขาหกสิบก็มีนะแต่เขาสูงเกือบสองเมตร
อันนั้นเขาสูงไงคะก็สองเมตรแต่ว่าหนูนี่ก็คือเตี้ยติดดินมันเตี้ยติดดินถ้าเกิดว่าเกินห้าสิบนี้เขาไม่ได้
อ๋อครับ ครับ
เพราะงั้นเพราะงั้นทุกคนให้ดูแลน้ำหนักตัวเองด้วยนะคะเทียบกับส่วนสูงทุกคนก็น่าจะมีมามีประสบการณ์อยู่นะคะคุณหมอ
เออบางคนพูดเข้าข้างตัวเองเรามาดูส่วนหนาออกไป
ดูส่วนหนาของตัวเองด้วยเหมือนคุณหมอบอกสิบคนเนี่ยดูเอวแล้วไม่ผ่านนะดิฉันไม่ผ่านแล้วค่ะคุณหมอเพราะว่าสี่สิบแล้ว
ใช่
<laughs> ยังไงยังไงก็เลี้ยวไม่ได้แล้วแต่ก็พยายามคงให้คงที่เรื่องน้ำหนัก
ครับแล้วก็พวกมะเร็งมดลูกเนี่ย
ค่ะ
อายุ โดยเฉลี่ยนะฮะก็ห้าสิบสองนะครับของคนไทยโดยเฉลี่ยนะ
ทำไมถึงไปเป็นช่วงนั้นนะคะ
มันมันมันเฉลี่ยคือคำว่าเฉลี่ยมันจะมีช่วงแรกก็มีอย่างประมาณสามสิบสองถึงสามสิบห้าแต่ตัวเลขก็มีจำนวนหนึ่งแล้วก็หกสิบขึ้นไปถึงหกสิบสอง
อือฮึ อืมค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยเอามาเวทกันก็จะตกอยู่ที่ประมาณห้าสิบสอง
อ๋อก็คือคาบเกี่ยวหมายความว่าคนที่อายุประมาณสี่สิบห้า คาบไปถึงห้าสิบห้าดีกว่า
ฮ่าฮะ
อ่าเฉลี่ยอยู่ประมาณห้าสิบสองนี่คือเป็นเยอะมากที่สุด
ครับ
มาจากอะไรคะสาเหตุตรงนี้
ก็มีหลายๆอย่างอย่าง การรับประทาน
ค่ะ
ยาคุมกำเนิดนานเกินห้าปี
นานเกินห้าปีคนที่ทานยาคุมกำเนิดนะค่ะ
ครับผู้หญิงนะครับผู้ชายที่อยากทานก็ให้เขาทานไป
แล้วก็ค่ะค่ะ ผู้ชายไม่เป็นไร
ฮะ
<laughs> เขาไม่มีฮอร์โมน
เขาไม่มีมดลูก
<laughs> เขาไม่มีเขาไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงไม่มีมดลูกอ่าค่ะนอกนั้นก็
<laughs> ครับ อะไรนะฮะทานยาคุมกำเนิดไปแล้ว
ค่ะข้อที่หนึ่งยาคุมกำเนิดค่ะ
ก็สามารถที่จะทำอ่าแล้วก็
ค่ะ
วัยที่หมดประจำเดือนก็จะมีการบางบางท่านไปไปเสริมพวกฮอร์โมนนะฮะฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนเพศหญิง
จำเป็นไหมคะ
อันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณหมอเหมือนกันอย่างพวกที่เข้าวัยทองนะครับอืมเขาจะขาดฮอร์โมนเพศเพศหญิงไป
ก็หยุด อืมค่ะ อารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรงหรือว่าเหม่อลอยอะไรอย่างนี้เอา
ใช่ หงุดหงิดง่ายก็
อัลไซเมอร์เข้ามาใช่ไหมคะช่วงนั้น
อัลไซเมอร์ครับก็มีส่วนมาด้วย
อืมค่ะค่ะช่วงนี้ต้องต้องบำรุงด้วยอาหารเสริมไหมคุณหมอหรือว่าต้องบำรุงตั้งแต่อายุอย่างสิบหกที่ที่เจนเป็นมา
ครับสมัยนี้ ถ้าพูดถึงอาหารเสริมนะครับก็อย่างเช่น
ค่ะ
ข้าวนี่ก็ ข้าวเราเลือกข้าวดีๆมันก็เป็นอาหารเสริมได้ผักผลไม้
อ๋อที่เขาบอกว่าข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตข้าวซ้อมมือ
ก็ต้องเลือก ครับ อืม
ประมาณนี้ก็คือมีประโยชน์หมดข้าวกล้องค่ะ
ข้าวกล้องก็ได้ใช่ครับ
ข้าวข้าวซ้อมมือดิฉันไม่แน่ใจคุณหมอข้าวกล้องหรือเปล่าข้าวเดียวกัน
ข้าวซ้อมมือข้าวกล้องน่าจะอันเดียวกัน
น่าจะอันเดียวกันนะคะเอ๊ะคุณหมอยังไม่โบราณดิฉันโบราณกว่า
<laughs>
นะคะก็คือข้าวก็มีประโยชน์หลายส่วนอยู่ที่เราเลือกทาน
ครับ ใช่ครับ
อ่าอ่าในส่วนของผลไม้ก็มีประโยชน์
ผลไม้ก็ก็มีประโยชน์ครับ
ดิฉันว่าคุณหมอคะถ้าเกิดเราไปทานผักผลไม้อยู่มันนานเกินกว่าจะได้คุณสมบัติ
เอาอย่างสมมุติบรอกโคลีเนี่ยที่เขาว่ามี มีผลทาง
ค่ะ
ทางวิทยาศาสตร์ว่ามีให้คุณค่าสูงหรือว่าพวกผักสีม่วงเนี่ยถามว่าเราจะไปหาทานที่ไหนฮะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าถ้าหาทานไม่ได้ใช่ไหมคะ ดิฉันมี บี วัน ค่ะ มีในส่วนของบรอกโคลี <laughs> อันนี้ อันนี้ก็คือมีประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมดิฉันออกนอกเรื่องเองนะ นี่ก็คือ นี่ก็คือจำเป็นเหมือนกัน
ใช่ครับครับ
เพราะแต่ละคนไม่สามารถรับสารอาหารได้ทั้งหมด
ใช่ฮะหรือ
อยู่ในอาหาร ขออีกข้อนึง คุณหมอขอแทรกนิดนึง ในต่างประเทศก็บอกว่าถ้าเกิดว่า เช้าเที่ยงเย็นมีห้าหมู่ครบแล้ว ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะเขาจะมีข้อที่หกก็คืออาหารเสริมเข้ามา
ครับ อืมในโดยเฉพาะประเทศ
ยารักษาโรคอะไรอะไรเนี้ยค่ะ
โดยเฉพาะในประเทศยุโรปหรือในอเมริกาเนี่ยเขาจะเขาจะมีตัวนี้เป็นหนังสือโดยเฉพาะซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวตัวยาเป็น
ค่ะ ค่ะ
encyclopedia ของวิตามินโดยเฉพาะ
ค่ะ จำเป็นไหมคะ ทำไมคนไทยเราถึงมองไม่เห็น
จำเป็นครับ
ทั้งวิตามินและอาหารเสริม
ของเรามองไม่เห็นก็อีกอย่างหนึ่งส่วนหนึ่งของการการโฆษณาอะไรพวกนี้จะถูกปิดกั้นซะ
ถูกบล็อก
ใช่ครับ
อ๋อ มิน่าต่างประเทศถึงส่งเข้ามาในเมืองไทยเยอะจัง แต่จริงๆแล้วสมุนไพรไทยมีดีเยอะมากนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชม โดยเฉพาะพลูคาว พลูคาวนี้เป็นผลงานวิจัยที่ดิฉันต้องยอมรับเลยคุณหมอว่าศึกษามาแล้วทั้งประเทศอินเดียญี่ปุ่นเกาหลีจีนเขามีหมดนะคะ ประเทศไทยก็มีแต่ก็ไม่สามารถที่จะมาพูดเผยเผยแพร่ได้ยกเว้นข้อมูลเชิงวิชาการ
หรืออะไรงานสมุนไพรซึ่งเพิ่งจัดไปที่เมืองทองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าไปเดินก็จะเห็นสมุนไพรไทยดีๆเยอะโดยฝีมือของคนไทยด้วย
อืมค่ะ ที่ไม่ได้รับการเผยแพร่
ครับ
อืม ค่ะ ก็นะคะ เดี๋ยวย้อนกลับมาในส่วนของมะเร็งนิดนึงเมื่อกี้ไปสู่ยาแล้วช่วงที่หมดประจำเดือนคนที่ทานยาบ่อยๆ หรือว่าคนที่หมดประจำเดือนยังมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ ที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูก
ก็มีกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ อ๋ออันนี้ชัดเจนเลย
กรรมพันธุ์อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่อาจจะเป็นมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่บริเวณลำไส้ใหญ่หรือบริเวณทวารหนัก
อืม ค่ะ
ก็อาจจะมีโอกาสที่เป็นมะเร็งที่มดลูกสูงกว่า
อืมค่ะ
คนทั่วไป
ค่ะ ป้องกันได้ไหมคุณหมอ อย่างถ้าเกิดว่ามีคนมา present เจนว่าบอกเอ๊ะ ถ้าเกิดว่าอย่างนี้เราไปทานอาหาร อาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณสมบัติโอเค มีสมุนไพรตัวนี้ มีผักผลไม้ตัวนี้ที่มีคุณสมบัติในการดูแลได้ไหมคะ
ได้ครับแล้วก็ประกอบกับสี่อที่เราบอกไปแล้วนั่น
ก็คืออากาศอาหารอารมณ์ออกกำลังกาย
ใช่ก็ตัวอแรกนะฮะ
ค่ะ
ไอ้อที่สองฮะอาหารก็จะอยู่ใน
อาหาร
อาหารที่คุณเจนพูดเมื่อกี้อาหารเสริม
ก็คืออาหารเสริมนะคะ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของอย.ก็จะให้พูดผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
นะคะ กลับกันนิดนึงอย่างงงนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ แต่โรคฮิตมากที่สุดนะคะ เนื่องจากเวลาใกล้หมด ช็อกโกแลตซีสต์มันเกิดได้ไงสำหรับผู้หญิง ทำไมเป็นโรคยอดฮิตคนนั้นก็ต้องเป็นคนนี้ก็ต้องเป็นมันเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับเหมือนเหมือนกับดาราซึ่งเพิ่งล้มจมกองถ่ายไปนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ช็อกโกแลตซีสต์
โดยที่เขาไม่ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ค่ะ ทำ ทำไมมันถึงเป็นโรคที่ยอดฮิตคะ
คล้ายๆกับว่ามันอาจจะเป็นการสะสมของอ่าก้อนก้อนเลือดจากก้อนเลือดเสียนะฮะแล้วก็ไปเกาะที่ผนัง พังผืดมันมีตั้งแต่ทางเดินตั้งแต่มันจะมีรังไข่ทางเดินมดลูกหรือว่าท่อ
ค่ะ ท่อนำไข่
ท่อปัสสาวะซึ่งมีการอักเสบด้วยรวมทั้งปากมดลูกซึ่งมีการอักเสบนะครับ
อ๋อท่อปัสสาวะ อ๋อค่ะ ก็คือช็อกโกแลตซีสต์นี้เป็นโรคยอดฮิตที่หลายอย่างบอกว่าเกิดมาจากการทำแท้งไม่ไม่ไม่ใช่สาเหตุหลักใช่ไหมคะ
มันมีด้วยกันหลายสาเหตุนะครับ
อาทิมีอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น มีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยก็สามารถที่จะสะสมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็ทำแท้งชัดเจน
มีการขูดมดลูกนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการ รับประทานฮอร์โมนซึ่งไม่ได้คุณภาพ
อืม ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ารับประทานในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าวิตามินที่ไม่ผ่านการอนุญาตจากอย.ก็อันตรายเหมือนกัน
ครับ
เพราะตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้คุณผู้ชมทางบ้านเช็คนิดนึงว่าผ่านหรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคหรือเปล่าค่ะ ค่ะ นี่คือความรู้ดีๆค่ะ จากนายแพทย์ณัฐีรื่นกลิ่นนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ